สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Midnight Racing นะครับผมก็ map นี้ผมก็เคยเล่นมานานแล้วแหละ แต่ยังไม่เคยทำคลิปให้ดูนะครับผม เพราะว่าเกมนี้มันฟาร์มเงินนานนะกว่าจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรา spawn รถกันก่อนนะครับ ก็ เอ้า รถมัน bug หรือเปล่านะจมดินไปละโอเคไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเรารีมูฟไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปดู garage กันว่าผมมีรถคันไหนบ้างนะ มาดู garage กันครับ ผมมีแบบรถแบบโตโยต้าเก่าๆนะ แล้วก็มีซีวิกนะครับ น่าจะเป็นซีวิกคูเป้นะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ spawn ตอนนี้ผมใช้ซีวิกอยู่ มาแล้ว โอเค รู้สึกว่าเป็นพวงมาลัยขวานะครับ เกมนี้เนาะ ก็ map ก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ เกมนี้เราต้องปรับเกียร์เองนะครับผมนะ เขาค่อนข้างจะสมจริงนะครับ เกมนี้จะฟาร์มกันยากหน่อยครับ ก็ แล้วเราลองหาการแข่งดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะมีคนมาแข่งกับเราไหมนะ เพราะเกมนี้คนไม่ค่อยแข่งกันนะครับผม แข่งคนเดียวนะครับ โอ้โห แล้วมาแข่งอะไรในตรอกเนี่ย ไปครับ โอ้โห เข้าตรอกเล็กๆทุกคน ไป โอ้ย ต้องระวังนะครับ เลี้ยวบ่อย เลี้ยวบ่อย ตอนนี้ก็ประมาณ 25% แล้ว 26% แล้วนะครับ เราแข่งคนเดียวนะครับ ชิวๆครับ ชิวๆ <laughs> ชิวเกินนะ โอ้โห รถปัด รถปัด เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นVehicle Dealership Tier 2 นะเมื่อกี้นะ เขามีรถหลายแบ่งเป็น tier นะครับ มีหลายระดับนะ โอ้ได้ตังค์ 57,000 นะครับกับ แล้วก็ได้ EXP เพิ่มมา 257 นะครับผม สุดยอดเลย ก็ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรถ tier 1ก่อนดีกว่า นะครับทุกคนรถ tier 1โอ้โหเอ้าอยู่ดีๆมืดอย่างไวเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันไอ้รถที่ผมขับเนี่ยมันรถ tier 1หรือ ยังไงนะครับ อ่ะ เข้ามาดูกันนะครับก็เราไปดูตรง Honda นะ ของผมไม่ใช่รถ tier 1นะครับไอ Civic ที่ผมขับอยู่นะ Civic Coupe นะครับ ตัว 2017 นะ รถมันราคาประมาณ 1.7 ล้านนะครับถ้าแบบรถอย่างเก่าๆนะเนี่ย เบนซ์นะครับเบนซ์รุ่นเก่าๆนะ น่าจะอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะนิสสันมั้ง ก็แพงอยู่นะ แพงอยู่ทุกคน โอ้ เฮ้ยอันนี้ AE86 1.9 ล้าน เฮ้ยรถบางคันมันก็จะมี body kit นะครับสามารถแต่ง body ได้เนาะแต่บางคันก็แต่โดยส่วนใหญ่มันจะไม่มีนะครับ นี่อย่างคันนี้มี นี่คันนี้มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่มีนะ นี่จะอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะ Toyota Prius นะครับปี 2014 นะ มาต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูรถ tier 2กันดีกว่า อันนี้ก็จะแพงขึ้นมานะครับดู BM นี่ BM โอ้โห2 ล้านกว่าทุกคนดูดิ ขนาดรุ่นแบบเก่าๆเลยนะก็2 ล้านกว่านะครับ นี่2.8 ล้าน อันนี้เหมือนผมเคยใช้หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ แล้วผมก็ขายทิ้งนะครับ Honda ดิ ใช่รถผมเป็นรถ tier 2นะครับ Civic เป็นตัวคูเป้นะ ตัวนี้ซินี่รถลาย อ๋อนี่คือมิตซูบิชินะครับที่มันเป็นรูปคล้ายๆกงจักรเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าง2.7 ล้านนะครับ นี่อะไรอันนี้น่าจะมิตซูบิชิกาแลนนะครับก็2.7 ล้านนะ รถ tier 2แพงกว่ารถ tier 1เยอะอยู่นะเนี่ย แพงกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้โหอันนี้เป็น all wheel drive ด้วยนะคันนี้ จะอืดหน่อยแต่ handling ดีนะครับ ถ้าลองเทียบกับ Civic ดิ อ๋อ Civic เป็นขับหน้านะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะ แล้วเทียบกับคันนี้ดิคันนี้ก็จะอืดกว่านิดหน่อยนะครับ เฮ้ยคันนี้มี body kit นะครับให้แต่งนะ อันนี้คืออะไร อ๋อนี่86นะครับ2.6 ล้าน โอเคปาต่อไปเราไปดูรถ tier 3กันดีกว่า ดู BM ก่อนเลย อะไร BM โอ้โห3 ล้านอันนี้5 ล้านทุกคน อันนี้จะเป็นM3 E46 นะครับ M3 GTR นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ก็ เนี่ยรถแพงมาก มันจะเป็นรถแพงนะครับ tier 3นะ โอ้โห เฮ้ย Evo 9 Evo 9แบบที่ผม ขับอยู่ในFiveM อะครับฮาชิริยานะ3.9 ล้านแล้วก็มี body kit นะครับผม Evo 6นี่ก็4.4 ล้าน แล้วก็มี body kit นะครับโอ้โหแพงนะเนี่ย ดู Evo 9ดิ อ๋อ แพงมากทุกคน เดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่าถือว่าฟาร์มเงินต่อนะครับ จะรู้ผมจอดรถดิจอดทะลุเข้าไปในแผงเหล็กนะครับ มาเดี๋ยวเราหาแข่งอันแรกเราแข่งแล้ว เราแข่งอะไรดี อันนี้ดีกว่า มีคนแข่งน้อยนะครับ ไม่ใช่หรอกมันแทบไม่ค่อยมีคนแข่งแต่ตัวเนี้ยได้ตังค์เยอะทุกคน ผมมีตังค์600,000เองอะ อยากได้ Evo นะ Evo 9 มันมี body kit ไง โอ้โหดูบูทดิเต็มเลยนะครับ Civic เรามันอืดมากเลยทุกคนดูดิ เปลี่ยนเกียร์ก็ช้าช้านะครับ เฮ้ยผมได้ตังค์เพิ่ม100,000เพราะขับรถครบ10 โล เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอก นะครับเพราะว่า เอ้าชนเฉย อ๋อชนเหล็กนี่เหล็กบางๆนะครับ ชนเหล็กบางๆนะ รถเราอืดนะครับ กว่าจะเร่งถึง100กว่านะ เฮ้ย ปัด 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 รถปัด ตอนนี้ 60% แล้วนะครับ 61 แล้ว 61 แล้ว ขับมาได้เกินครึ่งทางแล้วทุกคน คราวนี้ผมจะไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ผมจะเปลี่ยนไปขับ Evo 9 นะ ก็เลยจะประหยัดตังค์ไว้นะครับ ไม่เอา Civic ไปแต่งอะไรเยอะแยะนะ อันนี้การแข่งมันเหมือนกับเราขับมาแล้วก็ขับวนกลับทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย เอ้า โอ้โห ได้ 550 XP กับตัง กับ 101,400 นะ เยอะมาก นี่ไง Sorry this vehicle does not support body kit yet. Keep in the loop to know when this vehicle is support. พูดง่ายๆคือรถเนี่ยไม่รองรับนะครับ เดี๋ยวผมขอดูในแผนที่ก่อน มีสถานที่ตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอ้มันมีร้านอาหารอยู่ปั๊มน้ำมันเลยนะ นี่ที่แต่งรถอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่แต่งรถดีกว่านะ ก็เตเราแวะมาดูข้างในปั๊มน้ำมันก่อนนะครับปั๊มน้ำมันนี้ผมว่าน่าจะเติมน้ำมันไม่ได้หรอกเพราะเกมนี้มันไม่มีน้ำมันหมดนะครับ ไป ไปหาดูที่แต่งรถกันดีกว่าทุกคน มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้โหคือรถเราแต่งอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ เกมนี้มันไม่มีอัพเครื่องหรือเปล่าผมก็ ไม่แน่ใจนะ แต่มันเหมือนมันบอกว่ามันไม่มีบอดี้คิทเฉยๆนะครับ เนาะตรงนี้มันเป็นรูปเตียงนอนมันคือบ้านแล้วเหรอทุกคนไปดูกันดีกว่าครับ หรือว่าเกมนี้ไม่มีบ้านด้วยหรือเปล่า เอามันคือ hotel เดี๋ยว อ่ะจอดกลางถนนเลย เอา รถไหลครับทุกคน เอาเข้าไม่ได้ด้วยเอา ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แค่ให้เข้ามาเฉยๆ แล้วก็ใกล้ใกล้ๆเราเป็นรูปควันนะครับ รูปคนแบบแช่น้ำอะไรสักอย่างนะ แล้วเราก็ไปไหนแล้วเนี่ย แล้วเราหายสาบสูญไปแล้วเหรอ เออหายไปเลยนะครับหายไปเลย อ๋อเป็นสระน้ำนะครับทุกคนที่แช่น้ำนะ ตรงนี้นะครับ โอเคเราแข่งกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมนะ เราจะได้มีเงินถึง1ล้านเยนสักทีนะครับ แต่เราเพิ่งแข่งกันไปเมื่อกี้นะครับก็ พอจะคุ้นทางกันแล้วนะ พอจะคุ้นทางแล้วนะครับ โอเคครับ ผมว่ามันน่าจะแบบเหมือนเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็ไปวนรถกลับมาทางเดิมนะครับ การแข่งอันนี้นะ เฮ้ย เราขับอีก10อ๋อ ทุกๆ10กิโลเราจะได้เงินแสนเยนนะครับผมก็คือถ้าใครไม่อยากแข่งขับรถเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ได้ตังค์มาทีละแสนเองนะ10โลก็ได้แสนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าได้อยากได้เงิน ถ้าอยากได้เงิน3ล้านนะครับ ก็ ต้องคูณไปนะ3ล้านก็เท่าไหร่อ่ะ3ล้าน ต้อง30เราต้องได้เงินทีละแสน30ครั้งนะครับทุกคน10กิโล10คูณ30ก็เท่าไหร่อ่ะ300ต้องขับรถ300โลนะครับถึงจะได้ตังค์3ล้านนะ เราต้องขับเยอะๆครับเกมนี้นะ แข่งบ่อยๆ ตอนนี้เรามีตังค์เป็นล้านแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มาอีก 510 XP แล้วก็ตังอีก 101,400 นะครับ ก็มีตังประมาณ 1,100,000 แล้วก็เท่าไหร่เนี่ย 4,050 เยนนะ ก็ผมก็จะฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เพื่อจะได้ไปซื้อรถคันใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ เราก็ยังขับ Civic กันอยู่แต่ในอนาคตก็เราก็จะฟาร์มเงินจะซื้อรถอีกคันนะครับ ก็ไปยังกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ